ว้ายตายแล้วผีหลอกผีหลอก แม่มดร้องรั่น พางวิ่งหนีออกจากที่นั่น และพวกข้าราชบริวารที่ยืนเฝ้าอยู่ ต่างก็ทิ้งอาวุธเผ่นหนีกันป่าราบทีเดียว เหตุอย่างเดียวกัน นานมาแล้ว เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระองค์มีพราหมณ์คนหนึ่งทำหน้าที่ทายลักษณะดาบ เขาเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญและได้รับความไว้วางใจจากพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ในเวลาที่พวกช่างดาบมาถวายพระราชา เขาหยิบดาบขึ้นดม แล้วทายลักษณะดาบว่าดีหรือไม่ดี ถ้าเจ้าของดาบคนใดให้สินจ้างรางวัล เขาก็ทายลักษณะดาบ ว่ามีลักษณะดีเป็นมงคล ตรงข้ามหากเจ้าของดาบคนใดขี้เหนียวไม่ยอมจ่าย เขาก็ติว่าดาบนั้นไม่ดี อัปมงคล เช่นนี้เสมอมา ต่อมา มีช่างดาบฝีมือดีคนหนึ่ง คิดจะแกล้งเขาบ้าง จึงตีดาบเสร็จเรียบร้อยแล้วได้บรรจุพริกป่นอย่างละเอียดลงในฝักดาบ แล้วนำไปถวายพระเจ้าแผ่นพาราณสี พระเจ้าพาราณสีรับสั่งให้พราหมณ์มาพิจารณา พอเขาชักดาบออกดม ผีก็เข้าจมูก และส่งเสียงจามออกมาทันที และเพราะจามนั่นเองทำให้ดาบบาดจมูกเขาเสียเวอะหวะ เลือดไหลโกรกออกมาทันที เขารีบกุมจมูกกลับบ้าน ด้วยความเจ็บปวดและละอายอย่างแสนสาหัส พระเจ้าพาราณสีเห็นเช่นนั้น ก็ทรงเวทนาจึงมีรับสั่งให้แพทย์รักษาปลายจมูกให้หาย แล้วโปรดเอาครั่งทำเป็นจมูกสวมไว้ในที่เดิม ก็แลพระเจ้าพาราณสีนั้น ไม่มีพระราชโอรส มีแต่พระราชธิดาอยู่องค์หนึ่ง พระองค์ทรงเลี้ยงพระราชธิดา และ พระภาคิไนยของพระองค์ก็ทรงเจริญวัย ครั้นแล้วพระราชธิดากับพระภาคิไนย ก็มีพระทัยรักใคร่กันและกัน แต่ พระเจ้าพาราณสีนั้นต้องการจะให้พระราชธิดาอภิเษกกับพระราชาเมืองอื่น ทั้งนี้เพื่อจะได้มีญาติมากขึ้น และเท่ากับว่า พระองค์ได้เป็นเจ้าของราชสมบัติทั้งสองเมืองด้วย ดังนั้น จึงทรงรับสั่งให้แยกย้ายพระราชธิดากับพระภาคิไนยไปประทับเสียองค์ละแห่ง ธรรมดาคนรักกัน เมื่อถูกแยกให้อยู่กันคนละที่ ไม่ได้เห็นใบหน้า ไม่ได้อยู่ใกล้กันทุกวี่ทุกวันดังแต่ก่อน ต่างคนก็ต่างกรัดกลุ้มเป็นทุกข์หนัก พระราชธิดา พระภาคิไนย ก็เช่นเดียวกัน ต่างคนต่างรุ่มร้อนพระทัยเป็นกำลัง และขณะเดียวกันก็พยายามคิดหาทางที่จะได้พบกัน เป็นของกันและกันตามสมความปรารถนาให้ได้ วันหนึ่ง พระภาคินัย ได้เรียกหญิงแม่มดเข้าเฝ้าทรงประทานของมีค่าแก่แม่มดแล้วรับสั่งว่า ท่านช่วยหาอุบายให้พระเจ้าลุงทรงอนุญาต ให้พระราชธิดาเสด็จออกจากพระราชวังเสียทีเถอะ แม่มดฟังดังนั้นก็นิ่งตรองหาอุบายอยู่ครู่หนึ่ง ครั้นแล้วก็บอกกับเจ้าชายว่าข้าพอนึกออกแล้ว ข้าจะไปทูลพระเจ้าเหนือหัวว่า พระราชธิดามีการกินีอยู่บนศีรษะ และหากคืนปล่อยไว้จะให้โทษ แล้วยังไงอีก เจ้าชายรับสั่งถามต่อด้วยเสียงตื่นเต้น จากนั้นข้าก็จะเชิญพระราชธิดาให้ทรงรถพร้อมด้วยบริวารเข้าไปในป่าช้า แล้วจัดคนตายให้นอนอยู่ใต้แท่น เชิญพระราชธิดาขึ้นประทับเอาน้ำหอมร้อยแปดทรง องค์ พระราชธิดาไล่ตัวการกินีเสีย ไม่เห็นเกี่ยวกับข้าสักหน่อยเลย เจ้าชายพอขึ้นอย่างไม่สบพระทัย แล้วข้าจะได้พบพระราชธิดาหรือไม่ ใจเย็นๆพระองค์ แม่มดพราหมณ์ ยังไงก็ต้องเกี่ยวกับพระองค์ และพระองค์ต้องได้พบพระราชธิดาแน่ๆ ทำยังไงไหนลองบอกสิ ในระหว่างที่พระราชธิดาเสด็จสู่ป่าช้า ขอให้พระองค์ทรงถือพริกอย่างละเอียด สักนิดหนึ่ง ขึ้นทรงรถแวดล้อมด้วยบริวารของพระองค์ เสด็จไปถึงป่าช้าก่อนแล้วจอดรถไว้ที่ริมป่าช้า ปล่อยให้ข้าเข้าเฝ้า เข้าป่าช้าไปเสีย ส่วนพระองค์จงเข้าบรรทมครุฑอยู่ใต้แท่นเหมือนกับคนตาย เมื่อเข้าไปถึงแล้วจะได้วางตั่งค่อมพระองค์ให้พระราชธิดาขึ้นประทับเหนือตั่งนั้น และขณะนั้นขอให้พระองค์ทรง นัดพริก ให้จามขึ้น สองสามครั้ง เมื่อพระองค์จามแล้ว พวกข้าจะพากันทิ้งพระราชธิดาหนีมา พระองค์จงทรง พระเศียรพระธิดาและพระองค์เองเถิด ปล่อยให้ พระธิดากลับวังตามเดิม เจ้าชายเมื่อทรงสดับอุบายของแม่มดจบลงแล้วก็รับสั่งว่า เออ เข้าทีเหมือนกัน เอาเป็นว่าตกลง ท่านรีบไปจัดการเร็วเข้าเถอะ เราอยากพบพระราชธิดาเหลือเกิน แม่มดรับคำ แล้วไปกราบทูลพระเจ้าพาราณสีตามที่ตกลงกันไว้ พระองค์ทรงเห็นชอบด้วยจึงตรัสบอกแก่พระราชธิดาซึ่งพระราชธิดาก็เห็นดีตามต่อมาเมื่อข้าเชิญพระราชธิดาขึ้นประทับบนตั่งแล้ว คนตายที่อยู่ใต้ตั่ง จะต้องจามขึ้นมาและลุกขึ้นไล่กวดคนที่เห็นก่อนเป็นแน่พวกท่านจงระวังให้ดี พวกข้าราชบริพารของเจ้าชายได้ฟังดังนั้น ต่างก็กลัวจนหัวหด แต่ ก็ยังไม่หนีไปไหนต่างคอยเฝ้าดูเหตุการณ์ด้วยใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมตลอดเวลา ฝ่ายแม่มดเมื่อพระราชธิดาเสด็จมาถึงแล้ว ก็เชิญเสด็จพระราชธิดาขึ้นนั่งบนตัก ทันใดนั่นเองพระภาคินัย ก็นัดพลิกเข้าไปแล้วจาม ขึ้นสองสามครั้งติดติดกันว้ายตายแล้วผีหลอกผีหลอก แม่มดร้องรั่นพางวิ่งหนีออกจากที่นั่น และพวกข้าราชบริวารที่ยืนเฝ้าอยู่ ต่างก็ทิ้งอาวุธเผ่นหนีกันป่าราบทีเดียวส่วนพระภาคีนัยซึ่งคอยทีอยู่ก็รีบลุกออกมากอดพระราชธิดาไว้มิให้เผ่นหนีไปกับพวกนั้น และเมื่อได้ชี้แจงเรื่องราวให้ฟังแล้ว ก็ทำตามอุบายแม่มดทุกประการเสร็จแล้วจึงให้พระราชธิดากลับวัง ฝ่ายแม่มดเมื่อเสร็จพิธีการตามอุบายของตนแล้ว ก็ไปทูลเรื่องราวทั้งหมดให้เจ้าพาราณสีทรงทราบความ กับเสริมท้ายว่าพระราชธิดาของพระองค์ กับเจ้าชายรักใคร่กันมากไม่สมควรที่พระองค์จะขัดขวางมิให้ทั้งสองแต่งงานกันเลยเพคะ พระเจ้าพาราณสีทรงสดับดังนั้นก็เห็นใจ จึงพระราชทานสมบัติให้พระภาคินัยพร้อมทั้งอภิเษกพระราชธิดาของพระองค์ให้เป็นอัครมเหสีส่วนพราหมณ์ผู้ทายลักษณะดาบจนจมูกแหว่งก็ได้เป็นมหาดเล็กของพระราชาองค์ใหม่ด้วย ครั้นอยู่มาวันหนึ่งเมื่อพราหมณ์จมูกแหว่งเข้าเฝ้ายืนรับใช้อยู่ตรงที่แสงแดดส่อง จมูกเทียมของเขาถูกแสงแดด หนักเข้าก็หลุดลงทำให้เขาต้องก้มหน้าด้วยความละอายเป็นที่สุด พระเจ้าแผ่นดินองค์ไม้ทอดพระเนตรเห็นก็เลยปลอบว่า อาจารย์อาจารย์ท่านอย่าเสียใจไปเลย เราทั้งสองได้อะไรมาเพราะเหตุอย่างเดียวกันคือ ท่านจมูกแหว่งเพราะจาม แต่เราได้ราชสมบัติและพระราชธิดาเพราะจาม ดังนั้นเราจึงเห็นใจท่าน ครั้นแล้วทรงรับสั่งให้ช่างทำจมูกเทียมอันใหม่ให้พราหมณ์คนนั้น และโปรดให้เขาไม่ต้องรับหน้าที่ยืนเฝ้ารับใช้ข้างนอกต่อไปอีกคงให้เฝ้ารับใช้อยู่ในพระราชวังอย่างเดียวทั้งนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องลำบากทำจมูกใหม่ให้นั่นเอง คติธรรมจากเรื่องนี้เหตุอย่างเดียวกัน แต่ให้ผลร้ายแก่อีกฝ่ายหนึ่ง และให้ผลดีแก่อีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งนี้ เนื่องมาแต่เจตนาดีและชั่วของผู้ทำนั่นเอง มิใช่อื่นใด คนที่มีเจตนาดีทำด้วยความระมัดระวัง ย่อมได้รับผลดีตอบแทน ส่วนผู้ที่มีเจตนาชั่ว ย่อมได้รับผลชั่วร้าย โดยแท้